สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้ลองเล่นเกมบอร์ดไปแล้วนะครับที่ร้านลานละเล่น BoardGame แห่งนี้นี่เองครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็มีเกมที่อยากจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องมาเล่นให้ได้จะเป็นเกมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของเด็กอายุตั้งแต่ สาม ปีนะครับถึง หก ปีนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมีเยอะแยะมากเลยนะครับสำหรับน้องๆที่แบบมานะครับหรือว่าใครที่พาลูกมาเล่นหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับ เกมคือตอบโจทย์มากๆนะครับ อย่างเกมนี้นะครับชื่อว่าเกมเจ้าปลาน้อยนะครับ ซึ่งเกมนะครับก็คือจะให้เด็กๆที่มานะครับเป็นการฝึกความจำโดยแต่ละปลาแต่ละตัวเนี่ยครับจะมีจะมีหางครับเป็นสีๆให้เราเนี่ยตกปลาแล้วก็มีใบบัวให้จับ ถ้าเราจับใบบัวได้สีไหน แล้วเราให้จำหางปลาไว้ครับว่าหางปลาอันนั้นนะครับสีอะไร สมมุติน้องๆตกปลาขึ้นมาได้นะครับได้หางสีนั้นตรงกับใบบัวน้องๆก็เหมือนว่าจะได้ปลาไว้มาอยู่ที่เราครับแต่ถ้าสมมติว่าเราหยิบผิดก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทิ้งใบบัวแล้วก็หยิบใบบัวใบใหม่แล้วก็นำมาจับปลาหางหางปลาให้มันตรงกับใบบัวนั้นเราก็จะได้ปลาไปครับในการจบเกมนะครับเกมนี้จะจบก็ต่อเมื่อเราเออใบบัวหมดครับตอนเราเปิดใบบัวเนี่ยถ้าใบบัวมันหมดแล้วเราตกปลามาครบแล้วตอนจบเนี่ยเราก็จะมาวัดกันว่าใครได้ปลาเยอะกว่ากันนั่นเองครับอ่าเรามาอีกหนึ่งเกมนะครับอันนี้ชื่อว่าเกม Jurassic Snack นะครับอ่าซึ่งเกมนี้นะครับเล่นง่ายมากครับสำหรับน้องๆนะครับที่มานะครับก็จะเล่นได้ประมาณสองคนนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือว่าน้องๆนะครับจะมีตัวไดโนเสาร์ครับให้เลือกเป็นสองสีนะครับแล้วก็ไปแข่งกันกินหญ้าผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไปแข่งกันกินหญ้านะครับแต่ละหญ้าเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันอาจจะได้คะแนนหนึ่ง สอง สามใครกินหญ้าได้เยอะกว่านะครับคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะแต่มากไปกว่านั้นครับในหญ้าเนี่ยความสามารถพิเศษก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับชื่อว่าตัว T-Rex นะครับน้องๆน่าจะรู้จักสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยดูการ์ตูนตอนเด็กนะครับเป็นตัวกินเนื้อตัวนี้นะครับก็จะเหมือนมาสร้างความปั่นป่วนในเกมนะครับแล้วก็ไล่กินไดโนเสาร์ของเด็กๆได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานสำหรับน้องๆที่มานะครับก็จะได้ในส่วนของการมองแบบมิติสัมพันธ์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กสามขวบถึงหกขวบนั่นเองครับและสำหรับใครที่อยากจะมาทดลองเล่นแบบนี้นะครับก็พาลูกๆเด็กๆมาเล่นได้นะครับมาฝึกประสบการณ์ได้ที่นี่เลยครับที่ลานละเล่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาที่อีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของปาร์ตี้เกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันดีกว่าครับเกมนี้ครับ Die Fiesen เซเว่น ครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนนะครับโดยกติกามีอยู่ว่านะครับจะให้นะครับข้างหลังนะครับจะมีการ์ดแบบนี้นะครับให้เพื่อนนะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ลงมา หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นับแบบนี้นะครับจะนับไปถึงแค่เจ็ดซึ่งความสนุกมันอยู่ตรงที่นี้ครับในแต่ละการ์ดนะครับก็จะมีศัพท์ครับเข้ามากั้นอย่างเช่นคนนี้นะครับมาเฟียคนที่คุยโทรศัพท์ครับตอนที่ผมสมมติผมนับไปหนึ่ง สองผมมีการ์ดเอ่อฮัลโหลนะครับผมก็จะพูดไปว่าฮัลโหลและเพื่อนคนต่อไปก็ต้อง นับเลขต่อจากผม ซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่มีสติหรือว่าใครที่หลุดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจะโดนเพื่อนทำโทษ โดยที่เพื่อนน่ะแล้วแต่คนนะครับว่าจะคิดกติกาอะไรมานะครับ ซึ่ง keyword เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสติไม่มาความฮาจะบังเกิดนะครับ แนะนำว่ามาเล่นกับเพื่อนได้ความบันเทิง แล้วก็ได้แบบเสียงหัวเราะกลับไปแน่นอนครับ แล้วก็เกมนี้นะครับได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมด้วยนะครับในปี สองพันสิบหก นะครับ นี่ครับ นี่ใครมาก็มาดูได้นะครับ เรามาดูกันที่อีกหนึ่งเกมดีกว่าครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าเกมว่ายิงเป็ดครับ โดยเกมนี้นะครับจะให้ถ้าสมมุติเรามากับเพื่อนนะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยจะถือไพ่คนละสามใบ แล้วก็เล่นหนึ่งใบในการให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยลงการ์ดครับ ลงการ์ดที่เรามีลงไปลงไป แต่ละอันนะครับก็จะมีเห็นไหมครับมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นจะมีรูปยิงรูปเป็ด รูปเล็งเป้านะครับเราก็จะลงไป ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยลงเป็ดของผมไป แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ลงเป็ดลงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็ดที่กำลังจะโดนยิงก็คือจะเป็นเป็ดตัวที่อยู่บนสุดนั่นเองครับ ซึ่งง่ายมากเลยครับ เกมนี้หาผู้ชนะโดยการที่เป็ดที่รอดเป็นตัวสุดท้ายคนนั้นก็เป็นผู้ชนะครับ ความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ โดย keyword นะครับก็จะชื่อว่าคนเล็งไม่ได้ยิงคนยิงไม่ได้เล็ง นั่นหมายความว่าถ้าสมมติผมเป็นเป็ดอยู่ในกองนั้นน่ะ ถ้าสมมติผมโดนเล็งผมอาจจะไม่ได้ถูกยิงก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้ที่ถูกยิง เพราะว่าเป็ดมันสามารถสลับไปสลับมาได้ แล้วก็ไพ่ที่เอาลงไปพอไพ่แล้วหมดมือครับเราก็จะจั่วไพ่ขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าสมมติว่าผมอยากเป็นผู้ชนะผมก็ต้องรักษาเป็ดของผมให้เท่าชีวิตเลยครับ มาดูในหมวดของหมวด Family มากนะครับ นั่นก็คือเป็นหมวดที่ผมกับพี่หญิงนะครับได้เล่นไปตอนแรกนะครับ ชื่อว่าเกม Potion Explosion นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะมาเล่นแบบผมนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกมนี้ครับที่ผมเพิ่งเล่นกับพี่หญิงไปนะครับ นั่นก็ชื่อว่าเกมว่า Survive นั่นเองครับ นี่เป็นการ ขึ้นเกาะหนีปลาฉลามอะไรแบบนี้นะครับ หมวดนี้นะครับที่มาเล่นนะครับต้องบอกว่าเหมือนเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นมากกว่ามาใช้เวลาร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไปกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นสองนะครับ ซึ่งชั้นสองนะครับก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมยูโรเกมนะครับที่จะต้องใช้เวลาเล่นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับใช้ระยะเวลาในการเล่นนิดนึงนะครับอย่างตัวที่ผมถือมานะครับเป็นเกม Smartphone Inc นะครับถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้บริหารบริษัทมือถือนะครับผมจะตั้งราคาเท่าไหร่ ผลิตจำนวนเท่าไหร่ ส่งไปขายประเทศไหนบ้าง และผมจะได้กำไรเท่าไหร่ เหมือนเป็นการฝึกเริ่มต้น เป็นการ treat เราว่าเฮ้ยเราจะไปทำธุรกิจเราจะต้องมีการวางแผนยังไงบ้างเป็นลำดับเป็นขั้นตอนครับผมเกมนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็ต่อยอดในอนาคตได้ครับตอนสุดท้ายเลยนะครับเราจะมาวัดกันว่าบริษัทใครครับได้กำไรเยอะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะครับจำลองชีวิตจริงเลยครับเกมนี้ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเขามีการรวม BoardGame ทั่วโลกนะครับมากกว่า สองพัน รายการเลยนะครับจากที่ผมเล่นไปนะเป็นส่วนเล็กๆเลยนะครับแล้วก็สนุกมากๆและสำหรับใครที่เล่นและยังไม่จุใจนะครับที่นี่เขายังมีบริการซื้อเกมกลับไปเล่นที่บ้านได้ด้วยนะครับเล่นเกมแล้วไม่ต้องกลัวจะหิวเลยครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานพร้อมเสิร์ฟเราเลยครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสปาเกตตี้ไข่กุ้งนะครับที่ผมสั่งมาของหวานก็จะเป็นโรตีกรอบนะครับแล้วก็กีกีลาล่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมด้วยครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับ อืมเหมือนนมชมพูครับหวานมันมาก แล้วเรามาลองชิมสปาเกตตี้กันบ้างดีกว่าครับ อืมหอมไข่กุ้งมากหอมชีสมากครับ สปาเกตตี้ไก่กุ้งนะครับที่นี่ไม่ห่วงกุ้งเลยนะครับให้ไข่กุ้งเยอะมากนะครับแล้วก็มีกุ้งเป็นตัวๆเลยนะครับนี่ ขอชิมกุ้งก่อน อืมสดมาก อันนี้นะครับก็จะเป็นโรตีกรอบนะครับเขาก็จะให้เป็นนมกับช็อกโกแลตมานะครับแต่ว่าผมจะราดด้วยนมก่อนเลยกันครับ โอ้ ให้นมเยอะมากโรตีกรอบมากเลยครับ แบบฟูมากแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปนิดนึงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมโรตีกรอบกันดีกว่าครับเดี๋ยวให้ฟังเสียง โอ้ กรอบมากครับได้ยินเสียงไหมครับ โรตีกรอบมากครับช็อกโกแลตอร่อยครับไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบว่าเลี่ยนๆทั่วไปนะครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเล่น BoardGame สนุกๆแบบผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Facebook ของทางร้านเลยนะครับและครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปกินไปเล่นที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ